ภารกิจการพัฒนาหาแหล่งน้ำบาดาลของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ โดยในปัจจุบันนั้นภารกิจการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลมีความคืบหน้าไปอย่างมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของกำลังพลทหารไทยได้เป็นอย่างดีครับ
ขีดความสามารถของทหารช่างไทยได้รับการยกย่องจากยูนมิตและหน่วยงานของสหประชาชาติในพื้นที่ว่าเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติงานที่กองกำลังรักษาสันติภาพของชาติอื่นควรนำไปเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะตอนเจาะน้ำบาดาลของร้อยทหารช่างที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง การสำรวจและขุดเจาะน้ำบาดาลของทหารช่างไทยประสบความสำเร็จและมีความคืบหน้าไปเป็นอย่างมากโดยภายในฐานปฏิบัติการนั้นได้ดำเนินการสำเร็จไปแล้วจำนวน3บ่อสามารถนำน้ำไปผลิตเป็นน้ำประปาเพื่ออุปโภคบริโภคภายในฐานปฏิบัติการได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของกำลังพลซึ่งมีความต้องการถึง 140,000 ลิตรต่อวันและยังสามารถสนับสนุนน้ำให้แก่หน่วยงานพลเรือนของซูดานในพื้นที่เช่นโรงพยาบาลประจำเมืองมุกจ้าได้อีกด้วย สำหรับการสำรวจและขุดเจาะนอกฐานปฏิบัติการภายในพื้นที่เมืองมุกจ้านั้นได้ดำเนินการสำเร็จไปแล้ว1บ่อภายในโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานชายเพื่อช่วยเหลือลูกหลานของประชาชนชาวเมืองมุกจ้าให้มีน้ำในการอุปโภคบริโภคระหว่างการมาศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้และจะเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตอีกด้วย ร้อยโทเกียรติสกุลมลิสุวรรณผู้บังคับตอนเจาะน้ำบาดาลได้กล่าวถึงแผนงานที่จะดำเนินการต่อไปว่า
เราได้ดำเนินการสำรวจและขุดเจาะ สำเร็จในพื้นที่ฐานปฏิบัติการ ในเมืองมุกจ้าสร้างความเชื่อมั่นให้กับยูนามิดและหน่วยงานอื่นในพื้นที่เป็นอย่างมาก การดำเนินการในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสำรวจและขุดเจาะในพื้นที่รับผิดชอบในแคว้นดาฟู โดยขณะนี้ได้ดำเนินการสำรวจไปแล้วในเมืองเนติติจำนวน1บ่อและอยู่ในระหว่างดำเนินการในเมืองเซลินจี้อีก1บ่อซึ่งทั้งสองพื้นที่ดำเนินการสำรวจและขุดเจาะใหม่ทั้งหมด
นี่คือขีดความสามารถของทหารช่างไทยที่ได้รับการยอมรับและยกย่องจากนานาชาติที่ปฏิบัติภารกิจร่วมกันในยูโนมิดซึ่งขีดความสามารถนี้ไม่ด้อยกว่าทหารช่างของชาติอื่นแต่เป็นขีดความสามารถที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นทหารช่างที่สามารถยืนหยัดอยู่ในแถวหน้าของทหารช่างในภารกิจนี้จากสิบเอกอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพสิบเอกวันพจน์กิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน